อัปเดตเซเว่นโกสาขาที่ สาม นะครับ อยู่ที่บางนาตรงข้ามเซ็นทรัลบางนา ใกล้ บี ที เอส สีเอี่ยม เรามาดูกันว่าถึงไหนแล้ว อันนี้คือโปรเจกต์ที่เราแอบซุ่มกันมานะครับ พื้นที่ สามสิบ ไร่ เดี๋ยววันนี้พาไปดูเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้ติดแค่เซ็นทรัลบางนาอย่างเดียวนะครับ ทุกคนยังติดเคหะแล้วก็คอนโดนู่นอีกหลายคอนโดเลย นอกจากนี้ยังติดทางด่วนบางนาตราดด้วยไปวิ่งเร็วทั้งหมดเร็ว
ไปพี่วิ่งไปเลย
ไกลสุดๆเดี๋ยวรอติดเสาไฟ อันนี้เท่าคอปอนะบอกก่อน สามสิบไร่อะ
ฮะโคตรกว้างอ่ะ
มีที่จอดรถให้ไม่น่ามีปัญหาแล้วสำหรับรถตรงรถติด คิดว่ายังไงก็น่าจะพอนะจอดได้พันกว่าคันนะยาวไปถึงนู่น เดี๋ยวพาไปดูอีก และมีฝั่งขวาอีก ไม่ได้มีแค่นั้นนะทุกคนอันนี้คือโฆษณาให้พ่อค้าแม่ค้าดู เป็นเคหะที่หลายคนอาศัยอยู่เกือบสิบอ่ะก็คง
ก็เรียงไปเลยแล้วก็ใกล้คอนโดด้วย
คาดว่าน่าจะมีคนมาเดิน น่าจะเป็นพันคนนะถ้าสรุปไม่มีคนมา
เราก็มาขายขนมวง
ทุกคนนี่ดู นี่ก็เป็นที่จอดรถนะครับ
สรุปก็คือไม่มีตลาดมีแต่ที่จอดที่จอดเยอะมาก
ตอนนี้เซฟวันบางนารับคนเพิ่มอยู่นะครับ ก็คืออยากได้ผู้จัดการตลาดหนึ่งอัตราแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยนะ ถ้าสมมติว่าสำเร็จหัวหน้าแผนกธุรกรรมหนึ่งอัตรานะครับ เจ้าหน้าที่สำนักงานสามอัตรา แล้วถ้าใครอยากรู้ข้อมูลก็สามารถดูที่โปรไฟล์ผมได้เลย ยังมีอีกหลายตำแหน่ง แล้วก็แน่นอนครับพ่อค้าแม่ค้าคนไหนที่สนใจสามารถดูที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมรับทั้งอาหารแล้วก็เสื้อผ้ารับทุกอย่างเหมือนเซฟวันคอปอเลย แล้วก็ฝากด้วยครับทุกคนลองคอมเมนต์ดูว่าตรงนี้มัน work หรือไม่ work นะครับ ตรงข้ามคือเซ็นทรัลบางนา ตรงนี้คือออริจินฝากด้วยครับเซฟวันโกบางนา